จากคลิปที่แล้วที่ผมทำโทสต์โยเกิร์ตหน้าไหม้ไปนะฮะ คลิปนี้จะมาทำเป็นโทสต์โยเกิร์ตดาร์กช็อกนะครับ ซึ่งอร่อยไม่แพ้กันเลยนะฮะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยใช้ขนมปังแบบแผ่นหนา สอง แผ่นนะฮะ ใช้ช้อนกดให้เป็นแอ่งตรงกลางแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำส่วนผสมที่เป็นหน้านะครับ ใช้โยเกิร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง แล้วก็น้ำผึ้ง ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ หรือใครจะใส่ไซรัปหญ้าหวานแทนก็ได้นะฮะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลา สองมิลลิลิตร ครับ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนื้อเนียนนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาราดบนขนมปังครับผม จะได้ปริมาณที่พอดี สอง แผ่นนะฮะ ปิดท้ายด้วยดาร์กช็อกครับผม อันนี้ผมใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้อีกนิดนึงก็ใช้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม นำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือหม้ออบลมร้อนนะครับ ใช้ไฟ สองร้อย องศา แล้วก็เวลา สิบสอง นาทีครับผม อันนี้ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะครับ เห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โทสต์โยเกิร์ตดาร์กช็อกของผมที่ใช้เวลาทำไม่นานเลยนะฮะ ต้องบอกว่าแค่เปิดออกมานี่ก็หอมน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับ อืม อร่อยชุ่มฉ่ำกำลังดีครับ มีความหวานความเปรี้ยวความขม ลงตัวพอดีฮะ แล้วก็มีความกรอบของขนมปังด้วยนะครับ